ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2304 เหตุการณ์ไม่คาดฝัน หัวใจของมหาเซียนหมานเจี้ยนเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาดิ้นรนสุดกำลังเพื่อพยายามหลุดพ้นจากการกดขี่ของมหาเซียนเหยียนหง และทำลายร่างเซียนของเขาเอง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถตายพร้อมกับนางได้ แต่เขาก็ต้องตายเพื่อให้จารั่วเฉินไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับเขา ตุ้ม มหาเซียนหยานหงผลักเขากลับไปที่หน้าผาด้วยฝ่ามือที่ฟาดไปในอากาศ นางใช้มือกดมหาเซียนหมานเจี้ยนไว้แน่น ใบหน้าอันงดงามของนางทำให้ผู้คนรู้สึกดุร้ายเป็นพิเศษ แค่ดูเฉยๆ อย่าฝันว่าจะตาย นางยิ้มและเม้มริมฝีปากสีแดงของนาง มหาเซียนหยวนเฟย ท่านหญิงหัวเฉิง และราชาซินลั่ว ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พวกเขาไม่คาดคิดว่าจางลั่วเฉินจะมีพลังอำนาจ เขาทำลายเมืองผีและบังคับให้สู่ใช้สิ่งประดิษฐ์มหาเซียน โชคดีที่จางลั่วเฉินทำลายพันธนาการได้เพียงเส้นเดียวเท่านั้น ข้านึกไม่ออกเลยว่าเขาจะทรงพลังขนาดไหน หากเขาไปถึงขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ ราชาซินลั่วกล่าว มหาเซียนหยวนเฟยพยักหน้าและกล่าวว่า เราตัดสินใจถูกแล้วว่าจะฆ่าจางลั่วเฉินไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมาก มีเพียงป้านหลัวเท่านั้นที่ยังคงนิ่งเงียบ ดวงตาของนางจ้องไปที่ดาวบ้านเกิดของเผ่าผี ในขณะนั้น ผู้ฝึกฝนทุกคนในศาลนรกและสนามรบคุณความดี ต่างเงยหน้าขึ้นมอง บางคนกำหมัดแน่น หัวใจของพวกเขาแทบจะระเบิดออกมาจากร่างกาย จางลั่วเฉินทำให้พวกเขาเป็นกังวล บางคนก็ดีใจจนตัวโยน หัวเราะกันสนุกสนาน <laughs> พลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนที่อยู่ในมือของมหาเซียนนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ในขั้นเดียวกันแล้วมหาเซียนที่มีสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนสามารถฆ่ามหาเซียนคนอื่นๆได้ทันที ไม่มีทางหนีเลยหากถูกสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนล็อกเอาไว้ แม้แต่มิติก็อาจถูกแช่แข็ง ตอนนั้นจางลั่วเฉิน เฮ้ย เมื่อจางลั่วเฉินบุกไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าผีเพียงลำพัง ผู้ฝึกฝนหลายคนก็มีทัศนคติที่มองโลกในแง่ร้าย เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขายังไม่อาจยอมรับมันได้ พวกเขาจึงปิดตาลงเงียบๆ พวกเขาไม่อาจทนดูต่อไปได้ จางลั่วเฉินซึ่งถูกขังในกรงยังคงสงบนิ่งอยู่กลางพลังสูงสุด เขาตบเอวของเขาด้วยน้ำเต้าสีม่วง น้ำเต้าพุ่งลงมาและตกลงบนฝ่ามือของเขา ฟุบ พลังปราณเสียนและพลังศักดิ์สิทธิ์ไหลออกมาจากฝ่ามือของจางลั่วเฉิน อักขระมิติที่ปากน้ำเต้าและอักขระสูงสุดที่อยู่ข้างในก็ถูกเปิดใช้งานในเวลาเดียวกัน พวกมันระเบิดด้วยไอพลังที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ร่างของจางลั่วเฉินเปล่งประกายแสงสีทอง น้ำเต้าหมุนช้าๆในมือของเขา มันลอยเหมือนสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์ ดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้างได้รวมเข้ากับน้ำเต้าอย่างสมบูรณ์มันมีอักขระสูงสุดเหมือนกับน้ำเต้า ความแตกต่างก็คืออักขระสูงสุดที่ปรากฏอยู่ภายในจะไม่ถูกเปิดเผย วูบวาบ อักขระมิติจำนวน36ล้านชิ้นพันกันเป็นวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายร้อยลี้ปรากฏอยู่เหนือศีรษะของจางลั่วเฉินราวกับดอกไม้บาน <laughs> มันไร้ประโยชน์พลังทั้งหมดจะถูกทำลายต่อหน้าสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน จางลั่วเฉินหัวเราะอย่างสุดเสียงและเปิดใช้งานพลังอันสูงส่งที่เขาสะสมมาเป็นเวลานาน ทันใดนั้นกระแสพลังวิญญาณสีดำก็พุ่งออกมาจากดอกบัววิญญาณสีดำทั้ง7บนท้องฟ้า กระแสนั้นมาบรรจบกันเหนือศีรษะของจางลั่วเฉินและกลายเป็นน้ำตกสีดำที่ไหลรินลงมา ไอพลังในน้ำตกสีดำนั้นหนาวสั่นแต่กลับมีฟ้าร้องและฟ้าแลบนับหมื่นที่หนาเท่าถัง น้ำทะเลใต้เท้าของจางลั่วเฉินระเหยไปทันทีเผยให้เห็นพื้นดินใต้ทะเล ในขณะนั้นพื้นที่ภายในระยะ100 ลี้ของกลุ่มมิติก็พังทลายลงอย่างกระทันหัน โดยรวมน้ำตกสีดำทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มดาวลูกไก่ไว้ด้วย โลกกลับคืนสู่ความสงบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซูรู้สึกภูมิใจอย่างไม่เคยมีมาก่อนว่าเขาสามารถฆ่าจางลั่วเฉินอัจฉริยะระดับหยวนหุยได้ส่งผลให้เขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้และหัวเราะออกมา <laughs> จางลั่วเฉินถูกฆ่าตายแล้ว ข้าคงจะต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ในยุคนี้แน่ๆ นี่ เป็นไปไม่ได้ ซูกล่าว เสียงหัวเราะหายไปอย่างรวดเร็วราวกับว่ามีคนกำลังบีบคอซู ซูจ้องมองไปไกลหลายพันลี้และเห็นว่าทะเลถูกพลังอำนาจทำให้ระเหยไปจนหมดสิ้นอย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินยังคงลอยอยู่กลางอากาศ เป็นไปได้ยังไงพลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยได้ยังไง มันถูกพลังมิติของเขาโอนไปที่อื่นหรือยังไง ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ด้วยความสำเร็จในด้านมิติของเขาเขาจะสลายพลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้ยังไงทำไมกัน ซูสั่นเทาหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความสงสัย ความแปลกประหลาดของจางลั่วเฉินเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ ฟุบวับ น้ำเต้าสีม่วงในมือของจางลั่วเฉินหนักมากเขาต้องใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อถือมันสายฟ้าเย็นจำนวนมากพุ่งออกมาจากผิวของน้ำเต้ามันเคลื่อนไปมาเหมือนมังกรและงู ภายในน้ำเต้ามีเปลวไฟและพลังเย็นไหลเวียนอยู่พวกมันก่อตัวเป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนพลังสูงสุดที่อยู่ในน้ำตกของพลังปราณผี ชั่วพริบตาต่อมาจางลั่วเฉินตะโกนอย่างเย็นชา ข้าจะคืนมันให้กับเจ้า ปากน้ำเต้าหันหน้าไปหาสู่ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ ตุ้ม ลำแสงผีสีดำพุ่งออกมาจากน้ำเต้า สายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนสอดประสานกันในลำแสง และโจมตีซูที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ ทะเลถูกแยกออกจากจุดที่ลำแสงพลังปานผีผ่านไป สีหน้าของซูเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงสุดและหนีทันที อย่างไรก็ตาม ลำแสงพลังปานผีมีพลังงานจำนวนมหาศาล มันไม่มีที่สิ้นสุด ภายใต้การควบคุมของจางลู่เฉิน มันเหมือนกับมังกรยาวพันลี้ที่ไล่ตามเขา ท้ายที่สุดแล้วซูไม่มีที่ใดให้หนีต่อไป เขาทำได้เพียงสร้าง ผนึกมิติทะเลเพื่อต่อต้านเท่านั้น มีเสียงดังกึกก้อง ผนึกมิติทะเล สกัดกั้นได้ประมาณ10ลมหายใจ ก่อนที่มันจะแตกสลายไป ซูใช้ประโยชน์จากช่วงเวลา10ลมหายใจ เปิดใช้พลังงานสูงสุดของดอกบัวดาวลูกไก่ได้สำเร็จอีกครั้ง พลังนี้ปะทะกับลำแสงพลังปานผี และคลี่คลายวิกฤตได้ ความกลัวยังคงวนเวียนอยู่ในใจของซูเขาคิดกับตัวเองว่า เกือบไปแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ลำแสงพลังปานผีนั้นแข็งแกร่ง แต่สามารถเดินทางได้ไกลหลายหมื่นลี้ ซูอาจจะสามารถป้องกันมันได้ แต่เขาจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน เมื่อซูได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาจะแพ้กับจางลั่วเฉิน แม้ว่าซูอยู่ในสภาพที่น่าเสียใจ แต่เขาก็จัดการป้องกันมันได้ น้ำเต้าของจางลั่วเฉินมีพลังมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไง มันสามารถดูดซับพลังสูงสุดได้อย่างนั้นเหรอ มันดูดซับอะไรไม่ได้บ้างกันนะ ซูรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก เขากัดฟันด้วยความเกลียดชัง น้ำเต้านั้นช่างดีเหลือเกิน มันคือสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนด้วยเหรอ ไม่ถูกต้อง ไม่มีพลังสูงสุดใดที่แผ่ออกมาจากมันเลย มหาเซียนหยานหงสงสัย มหาเซียนหยานหงรู้สึกยั่วยวนมาก และต้องการเอาน้ำเต้าม่วงเป็นของตนเอง หากมหาเซียนหยานหงมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ จะมีอะไรต้องกลัวในสนามรบล่าสวรรค์ล่ะ แม้แต่ผู้ทรงพลังเช่นหวูเจียงและหลัวเซิ่งเทียนก็ยังกลัวมหาเซียนหยานหง ดังนั้นมหาเซียนหยานหงจึงมอบหน้าที่ในการปกป้อง มหาเซียนหมานเจี้ยนให้กับหมิง นางเปลี่ยนร่างเป็นลำแสงสีชมพูและบินไปยังบริเวณทะเลที่จางลั่วเฉินอยู่ เรามาโจมตีด้วยกันและดูว่าน้ำเต้าของเขาจะแย่งพลังไปได้มากแค่ไหน เสียงคำรามของจักรพรรดิผีสีตาดังขึ้นในท้องฟ้าทางทิศตะวันออกของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินมองไปทางทิศตะวันออกและเห็นกลุ่มพลังวิญญาณผีสีดำกลิ้งไปมาบนฟ้าดิน เงาผีขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอย่างเลือนลาง จักรพรรดิผีโปโปบาวาแผ่ปีกไปทางทิศใต้ ก่อให้เกิดเสาลมสีดำนับพันต้นที่เชื่อมท้องฟ้าและท้องทะเล น้ำทะเลจำนวนมากถูกพัดขึ้นไปบนท้องฟ้า ร่างระดับจักรพรรดิผีดึกดำบรรพ์สูง330เมตรขี่คลื่นและปรากฏตัวขึ้นห่างออกไป800ลี้ทางทิศตะวันตกเขาดูเหมือนยืนอยู่บนท้องฟ้ามองลงมาที่จางลั่วเฉินในแอ่งน้ำ มหาเซียนหยานหงยืนอยู่บนท้องทะเลทางเหนือท้องทะเลกลายเป็นสีชมพูทั้งผืน ดอกไม้กระดูกที่สดใสและงดงามเบ่งบานบนผิวน้ำ ก่อให้เกิดทะเลแห่งดอกไม้ พวกเขาอยู่ห่างจากจางลั่วเฉิน500 ลี้ พวกเขาหวาดกลัวน้ำเต้าสีม่วงในมือของเขาอย่างเห็นได้ชัด จางลั่วเฉินซึ่งถูกล้อมรอบด้วยมหาเซียน4คนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่และขั้นพัฒนาการ ยอมต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อมองดูท้องฟ้า เขารู้สึกงุนงง เหตุใดราชาเซี่ยหยูจึงไม่ทำลายมหาค่ายกลโล่ดวงดาวของดาวบ้านเกิดของเผ่าผี ดาวเคราะห์เหรอ เมื่อสักครู่ซูได้ระดมพลังของดอกบัวดาวลูกไก่เพื่อโจมตีจางลั่วเฉิน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มหาค่ายกลโล่ดวงดาวอ่อนแอที่สุด ด้วยความสำเร็จทางค่ายกลของราชาเซี่ยหยู นางสามารถค้นหาจุดอ่อนของการจัดตั้งค่ายกล และทำลายมันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้อย่างแน่นอน กลยุทธ์ของจางลั่วเฉินรวมถึงการทำลายมหาค่ายกลโล่ดวงดาวของดาวบ้านเกิดของเผ่าผี ตราบใดที่มหาค่ายกลโล่ดวงดาวถูกทำลาย เขาก็สามารถพึ่งพาความเร็วอันสุดขั้ว เส้นทางแห่งกาลเวลา และเส้นทางแห่งมิติได้ แม้ว่าเขาจะถูกโจมตีโดยมหาเซียนจำนวนหนึ่งจากขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ เขาก็ยังคงเดินหน้าและถอยกลับไปได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแผนแล้ว จางลั่วเฉินติดอยู่ในดาวบ้านเกิดของเผ่าผี การที่เขาจะต้านทานการโจมตีจากผู้ทรงพลัง หลายคนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ นั้นเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ราชาเซี่ยหยูกำลังประสบปัญหาในอวกาศนอกดาวบ้านเกิดของเผ่าผี นางถูกค้นพบโดยดักแด้สีม่วงผู้ทรงพลังอันดับหนึ่งของเผ่าศพ ซึ่งกำลังลอยอยู่บนเศษชิ้นส่วนดวงดาว พวกเขาเริ่มต่อสู้ด้วยพลังสมาธิ ราชาเซี่ยหยูได้ทำลายโอกาสที่ดีที่สุดในการทำลายมหาค่ายกลโล่ดวงดาว เพราะดักแด้สีม่วง มหาเซียนหยวนเฟย ท่านหญิงหัวเฉิง และราชาซินลั่วยังคงเฝ้าดูการแสดงในพื้นที่ว่างเปล่าอีกแห่ง พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ใครจะไปคิดว่าน้ำเต้าในมือของจารุเฉินจะต้านทานดอกบัวดาวลูกไก่ได้ น้ำเต้านั้นมาจากไหนกันนะ รอยยิ้มโลภปรากฏบนใบหน้าของท่านหญิงหัวเฉิง ผู้ฝึกฝนคนใดก็ตาม รวมทั้งเทพเจ้า ย่อมจะต้องถูกล่อลวงด้วยสมบัติชิ้นนี้ ป้าหลัวกล่าวว่า บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนก็ได้ ราชาสินลั่วตกตะลึง สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ น้ำเต้าถูกเปิดใช้งานหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้ปลดปล่อยพลังสุดๆออกมา นอกจากนี้เลดี้วินและราชากระบี่นรกของโลหิตอมตะ ต่างก็เป็นบุคคลที่ทรงพลัง พวกเขาจะปล่อยให้จางลั่วเฉินถือครองสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้อย่างไร สิ่งประดิษฐ์อย่างนั้นเหรอ มหาเซียนหยวนเฟยพยักหน้าและกล่าวว่า สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนทุกชิ้นล้วนมีชื่อเสียงที่ดี ไม่มีใครในศาลสวรรค์และศาลนรกที่สามารถเทียบได้กับน้ำเต้าในมือของจางลั่วเฉิน บ้านหลวงมีความคิดบางอย่าง แต่เนื่องจากไม่มีใครเชื่อนาง นางจึงไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม มีมหาเซียนมากกว่า5คนในขั้นความสมบูรณ์แบบมันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการบนดาวบ้านเกิดของเผ่าผี แม้ว่าจางลั่วเฉินจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ เขาก็ต้องตายอย่างแน่นอน ป้านหลัวกล่าว มันสมบูรณ์แบบในขณะที่เขากำลังยับยั้งพลังอำนาจส่วนใหญ่ไว้ เรามาโจมตีและทำลายมหาค่ายกลโล่ดวงดาวก่อนดีกว่า แม้ว่าเราจะฆ่ามหาเซียนหยันหงไม่ได้ เราก็ต้องทำลายวิญญาณบนดาวบ้านเกิดของเผ่าผีก่อน เราจะปราบปรามเผ่าผีให้สิ้นซาก และพวกมันจะไม่สามารถพลิกกระแสน้ำได้ ท่านหญิงหัวเฉิงยิ้มหวาน ข้าเห็นด้วยกับการตัดสินใจของป้าหลัว จริงๆแล้วเราควรโจมตีทันที เราจะสูญเสียครั้งใหญ่หากสิ่งดีๆทั้งหมดเกี่ยวกับจางลั่วเฉินตกไปอยู่ในมือของเผ่าผีและเผ่ากระดูก ข้าจะให้ผลแอมโปริโอและยาเม็ดระดับกึ่งจักรพรรดิกับเจ้า ข้าอยากได้แค่น้ำเต้าเท่านั้น ด้วยการประสานงานระหว่างราชสีห์หยกขาวผู้บ้าคลั่งจากภายในและภายนอก การทำลายมหาค่ายกลโล่ดวงดาวของเผ่าผี จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก มหาเซียนหยวนเฟยกล่าว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน